สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดอั้มประชันหน้าไฮโซพกงานแต่งเมย์-บิ๊กกั้นประตูเงินสุดโหดพี่เอแซวแค้นเพื่อนเจ้าบ่าวได้ฤกษ์ดีวันที่ 16 ธันวาคมเมย์ พิชญ์นาฏสาขากรควงแขนแฟนหนุ่มไฮโซบิ๊ก อัครวัชรแต่งงานเป็นที่เรียบร้อยตามแบบพิธีไทยและจีนโดยมีเพื่อนในวงการร่วมงานเพียบงานนี้มีเพื่อนเจ้าสาวมากันครบทีมนำทีมโดยเอ ศุภชัย อั้มพัชราภา วุ้นเส้น วิริฒิพา เมย์ ปทิดา ครีม เปรมสินี เป้ย ปานวาดด้านเพื่อนเจ้าบ่าวก็มาไม่น้อยหน้านำทีมโดยไฮโซพกประธานวงพรประภาอดีตหวานใจของอั้มพัชราภาและพีท กันตะว่าที่เจ้าบ่าวของดาราสาวแก้มบุ๋ม ปรียาดาซึ่งต้องบอกเลยว่าบรรยากาศอบอวลไปด้วยความรักโดยใน IG Story ของพี่เอนั้นก็ได้เผยคลิปให้เห็นบรรยากาศหลากหลายโมเมนต์ทั้งความสนุกทั้งสุขทั้งซึ้งพร้อมทั้งได้เห็นช็อตเด็ดมิตรภาพดีๆที่เกิดขึ้นระหว่างอั้มพกโดยพี่เอได้เผยคลิปช่วงกั้นประตูเงินประตูทองขณะที่เจ้าบ่าวเพื่อนเจ้าบ่าวมาถึงด่านของพี่เอและอั้มก็ดูเหมือนว่าจะเป็นงานหินสักหน่อยและซองต้องหนักมากๆโดยอั้มเผยว่าประตูนี้ตามที่คบเมมาจะบอกว่าเราสองคนเป็นพี่สนิทเมมาอย่างยาวนานมากดูแลเมมาทุกอย่างฉะนั้นค่าของการดูแลเมมันอาจจะสูงก่อนที่จะเริ่มเกมเพราะฉะนั้นขอซองก่อนที่จะเล่นเกมความรักที่มีให้เมมากเกินที่จะได้ซองเดียวอย่าเห็นว่าหนูหน้าเลือดนะคะจริงๆไม่โอนได้นะคะบอกไว้ก่อนจากนั้นก็ให้เริ่มเกมโดยให้เจ้าบ่าวและเพื่อนเจ้าบ่าวมาเต้นเพลงฮิตอย่างโอมจงรวยของพัชชาแต่บอกเลยว่ากว่าจะผ่านก็ทำเอาหนุ่มๆเหนื่อยหน่อยเพราะต้องเต้นหลายรอบเนื่องจากไม่โดนใจอั้มโดยอั้มบอกว่าต้องทำให้สะใจถ้าไม่สะใจเพื่อนเจ้าบ่าวต้องใส่ซองเพื่อนเจ้าบ่าวโอนโดยพี่เอก็พูดแซวขึ้นมาว่าเหมือนแค้นเพื่อนเจ้าบ่าวแต่หลังจากที่ผ่านแล้วอั้มก็บอกว่าขอซองเพิ่มอีก2ซองซึ่งพี่เอก็ถามพี่อั้มไปอีกว่าสรุปเธอจะแกล้งเจ้าบ่าวหรือจะแกล้งเพื่อนเจ้าบ่าวขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ